สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม นี่ก็อยู่กับผมครับช่องซีเบียร์ ดั้มซิ่งครับ มาดู เจ้ายักษ์ครับ ยักษ์เขียวครับ ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับนี่ เปลี่ยนฟันครับ จัดฟันใหม่ มันถือเขียวบ่เอาซูบบ้างยัง เอา จัดฟันใหม่ครับนี่ น่าจะ จวดกว่าเดิมครับปัดเขียวมึงมันนี่กระบะมึง สอดพุดสอดพุด จัดฟันใหม่ครับ น่าจะเป็นของเอ่อ เอส เค สองร้อยรุ่นแปดครับ หรือเปล่า แม่นบ่ โอ้อย่างสวยเลยครับ จัดใหม่ไปเลย หัวเชื่อมกับห้อนห่อนตัวเอา
สามสิขาดเด้
ฮะ
สามสิขาด
จัดใหม่วะ มือเชื่อมครับ สั่งมาจากเกาหลีครับ เกาหลีตนเอ้ย เกาหลีใต้ครับ
เกาหลีลุม
อันนี้มือคุมครับ มือคุม เราบอกลมเขาไม่ยิ่งไหมเอาเอา นี่ครับ มีปีก ใส่ปีกไหมด้วยครับ จะน่าจะเต็มไปเลย เดี๋ยวมา บอกลมห้องอยู่นี่เฮียน เป็นปีกใหม่ครับ รอบนี้จัดเต็มเลยครับนี่ ดูดูลีลาการเชื่อมของเราครับนี่ เชื่อมดาดาดเลย <laughs> ดาดตัวทีมครับบางได้ล่ำเหมือนนั้นละ ชุดนี้ก็หมื่นกว่าครับ หมื่น กว่านิดๆครับ ไว้เลยครับนี่ โอ้ ฟันหมดครับ ฟันหมดก็ขุดไม่เข้าครับ ก็เลย จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับเนาะ ไม่เปลี่ยนไม่ได้ครับ กินน้ำมันครับ กินน้ำมันก็เดิมวันละพันกว่าแล้วนะครับ ฟันหมดกับฟัน ใหม่ครับ ต่างกันครับ กินต่างกันเป็นพันครับ ผมลองแล้วครับ กระมังใส่หัวเชื่อมเปล่า ใส่หัวเชื่อมเปล่า เชื่อมโดยปูเอกครับ ปูเอกกระลาด
บอกอะไรตัวนี้บ่
เออ
ตัวไหนตัวใหญ่
บางไงไหม อืม ลูกมันเลย นี่วะ เบอร์ยังบุญ มีอะไรซื้อมาให้กินไหม
รู้สึกว่า
ถูกไหม ถูกมั้งเหรอ เบอร์ยัง
สามสอง
มึงไม่หรอก ไม่ยังสุดตั้งนั่นแหละ ไปกุญแจสามหกได้บอกมาสูบบังกันไป ทำอะไรเดี๋ยวจะไปหาลูกบอกมา
ไปบอลนะ
เดี๋ยวมาพูดเลย ไม่รู้ว่าเบอร์อะไรครับ
ไอ้กูเปลี่ยนหัวไปก่อน
เอายัง
ไอ้กูไปก่อน
ช่วงอ่ะ
เปลี่ยนหัวไหมเนี่ย
นี่ เช็ดหัวบ่ หัวหัวไม่มีแล้ว
บอกว่าตัดต่อสายไหม
ชุดบล็อกหน่อยไม่ใช่ปะ เอา
สายมันขาดนี่ผม
ชุดบอกอยู่ไหน
ชุดบล็อกหน่อย
เอาไว้อยู่ในกระบะเลยผมว่า
หนาโมไซค์ป่ะ เบื่อยัง
ไอ้พวก
เดี๋ยว
แต้มแต้มหัวนี่ให้กัน
จะจะเออแต้มแต้มหัวกัน แต้มสีคันไหมมันจับยากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาไอ้พวกให้ เบี้ยม ไปเอาอันล่างบล็อกแดงอยู่หน้าแต่แกงโมไซค์กูมาไหน น้อยๆ อืม กำลัง modify ใหม่ครับ เอาอยู่ดิ ฟันเก่านี่ สั้นหมดเลยครับเหมือนในคลิปนะ เอฟ ซี เนาะสั้นจน น่าจะเหลืออยู่ประมาณนี้นะมั้งขุด <laughs> ฮะ
บ่ฮอด ซ้ำนี่แหละ
เออเหลือเท่าเหงือกนี่ครับฟันเก่ามัน จนโอ้ไม่ไหวครับ ขุดไม่เข้าครับ เอามือทิ้งลงดินนี่ยกล้อเลยมากู <laughs> สองร้อยยกล้อนะ อันนี้แหละ อัน ไม่ต้องขันไม่ต้องขัน ขันเลยบ่เดี๋ยวบอกนี่ง่ายกว่า เบอร์อย่างสามหกบ่
สามหกหลวม
เดี๋ยวเอากุญแจเอานั่นไปสูบเบิ้งกุญแจสูบน็อตใหม่มั้ง กุญแจสูบน็อตใหม่มั้ง
สามหก
จะไปเปียบบ่ ตอนนี้ก็ยังมีเชื่อมถึงไหนเลยครับหัวเชื่อม สายขาดแล้วครับ ใส่ขาดแล้ว ทำใหม่ครับ
อ๋อในใส่หัวต่อ
ลุยบ่
หัวมันหลุย
ห่อนใส่น้ำวะ
อ๋อ มันก็ไปแม่นอยู่นะ มันต้องเอากายก่อนนะ
เอาไปลงไป
ต้องเอากายไปใหม่แต่เอาเตะน้ำมันไป
นั่นปากกาจับปากกาไปดีกว่านะ ปากกาเดี๋ยวไปดูกัน
จับเพียงก็สิแตกอี เอาอ่าเกาะเกาะเกาะหมุนเกาะเกาะหมุนนะ
โอ้รู้แล้ว
เออก็อันนี้ก็สิขันบ่ได้ตัวก็เลยขันเดียวอยู่
ขาดขาด
เอา
ออกปะ
เปิดน้ำไปเลย นะ
ฮะ ออกปะ
นี่
เอาไปไหน เอาไปไว้ไปไว้ ฮะ
ไปดอกตัวเดียวมัน
กำลัง modify อยู่ครับ เอา
กินเลย
เอาเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวใหญ่กว่าล้วนเอาตัวหน่อย
เกี่ยวกับ ตอนนี้กำลัง modify หัวเชื่อมใหม่ครับ กว่าจะเชื่อมเสร็จนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่เชื่อมยากครับ เพราะว่ามัน แผลมันใหญ่ครับ ต้องใช้เวลานานพอสมควรครับ ในการเชื่อมครับ ใช้นานเลยแหละ
บ่ได้หรอก
เอาเดี๋ยวเราชมตอนเสร็จครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเนาะ อ่ะสวัสดีครับ